สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของทางผ่านนะครับ พายุโซนร้อนจามีนะครับ จริงๆไม่ใช่ภาษาไทยนะครับที่ว่าจามีก็คือจามีนะครับหรือ คนไทยเรียกว่าจามีนะครับก็คือด้านขวามือนี้ครับ ตอนนี้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะครับกำลังจะเคลื่อนตัวเข้าสู่หมู่เกาะฟิลิปปินส์นะครับซึ่งดูจากรัศมีของตัวพายุโซนร้อนลูกนี้นะครับก็ ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่นะครับน่าจะ ครอบคลุมในส่วนของหมู่เกาะฟิลิปปินส์ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น โซนหมู่เกาะฟิลิปปินส์ท่านผู้ชมที่จะเดินทางไปเกาะไปทางด้านฟิลิปปินส์นี้ต้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ทิศทางพายุลูกนี้นะครับว่าตกลง มีแนวโน้มจะไปทางไหนแน่นะครับบางสำนักก็บอกว่าอาจจะเฉียดประเทศไทยนะครับ บางสำนักก็บอกว่าอาจจะไม่เข้านะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันดูหลายๆหน่วยงานนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะเห็นนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นพายุเหมือนกันนะครับตอนนี้ยังไม่มีชื่อนะครับพายุลูกนี้ ไม่มีผลกระทบนะครับก็คือเคลื่อนตัวไปทางด้านตะวันตกนะครับจากตะวันออกไปตะวันตกนะครับแต่ว่าตัวที่น่าจับตาดูก็คือตัวนี้นะครับจามีนะครับจามีหรือว่าจามีนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะครับมาดูทิศทาง ได้หลายสำนักนะครับรวมทั้ง ที่ทาง นักอุตุนิยมวิทยาโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะครับบอกว่า เตรียมรับผลทบนะครับประเทศไทยนะครับมีผลกระทบยังไงเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับ ต้องย้ำว่าข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับเพราะฉะนั้น อัปเดตข้อมูลณวันนี้นะครับในช่วงค่ำวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับ มาดูทิศทางของพายุตัวนี้นะครับ พายุ ตรามีนะครับจริงๆภาษาอังกฤษเขียนว่าตรามีนะครับคนไทยเขียนว่าจามีนะครับจามีจามีนะครับอ่ะเรียกให้ง่ายนะครับ มาดูทิศทางจากหลายๆสำนักนะครับตอนนี้มีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งอังกฤษทั้งออสเตรเลียแล้วก็ทั้งทางด้านฝั่งยุโรปนะครับ มาดูเจ้าแรกก่อนนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยค่อนข้างจะให้น้ำหนักกับเจ้านี้นะครับก็คือ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ของทางด้านศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับถ้าดูจากตรงนี้ จะเห็นชัดเจนนะครับว่าพายุลูกนี้ พอเริ่มที่จะคือขึ้นฝั่งที่ประเทศ ไม่ได้ขึ้นฝั่งนะครับข้ามเกาะนะครับเข้าเกาะที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับในช่วง วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่นะครับโมเดลตรงนี้ก็คือประมาณคืนวันพฤหัสนะครับ พายุตัวนี้กำลังทวีกำลังแรงขึ้นเป็นโซนร้อนนะครับ ก็เข้าสู่ในส่วนของ หมู่เกาะฟิลิปปินส์ตรงนี้นะครับดูจากรัศมีพายุแล้วค่อนข้างจะกว้างนะครับเพราะฉะนั้น น่าจะถล่มในส่วนของเกาะฟิลิปปินส์หนักพอสมควรนะครับพายุจามีหรือว่าจามีนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับดูตามโมเดลนี้ พอช่วงวันพฤหัสนะครับพรุ่งนี้วันพุธนะครับวันพุธยังไม่ได้ไปไหนแต่พอช่วง ประมาณวันพฤหัสบดีนะครับก็จะเข้าไปยังหมู่เกาะฟิลิปปินส์นะครับประเทศฟิลิปปินส์น่าจะโดนทั้งหมดนะครับรัศมีพายุน่าจะกลืนในส่วนของ ฟิลิปปินส์ไปทั้งหมดนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับจะเห็นทิศทางชัดเจนแล้วก็ พอคืนวันพุธต่อเนื่องเช้าวันพฤหัสนะครับก็คือเข้าเข้าเข้าในส่วนของเกาะฟิลิปปินส์นะครับ หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วลงสู่ทะเลจีนใต้นะครับทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับนี่นะครับ เคลื่อนเข้ามาดูดีๆนะครับท่านผู้ชมรัศมีของพายุนะครับช่วงประมาณวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบแปด หรือตั้งแต่วันอังคารที่ยี่สิบเก้าวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะครับที่เข้าใกล้ประเทศไทยมากที่สุดนะครับจะดูจากตรงนี้จะเห็นนะครับว่าเข้าใกล้เมืองดานังของประเทศเวียดนามนะครับ แล้วรัศมีของเขาก็ครอบคลุมทั้งในส่วนของประเทศเวียดนามประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยนะครับ โดยประเทศไทยนี่เน้นโซนทางด้านอีสานทางด้านอีสาน ตะวันออกทั้งหมดนะครับถ้าดูจากตรงนี้ที่ครอบคลุมก็น่าจะเป็น ไล่มาตั้งแต่หนองคาย อุดรธานีนะครับสกลนครบึงกาฬนครพนมมุกดาหาร อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์แล้วก็ มหาสารคามขอนแก่นบุรีรัมย์นะครับนี่นะครับถ้าดูจากรัศมีตรงนี้ดูจากข้อมูลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับหรือว่าศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปเนี่ยพายุพอเข้ามาใกล้ฝั่งวกกลับนะครับ ว่ากันว่าที่วกกลับเพราะว่าเขามาเจอในส่วนของ มวลอากาศเย็นนะครับซึ่งเป็นอากาศแห้ง เขาก็เลยวกกลับนะครับเดี๋ยวดูนะครับในช่วง วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ เดี๋ยวดูก่อนนะวันอังคารที่ยี่สิบเก้าตอนนี้ก็ เริ่มลงที่ทะเลจีนใต้นะครับทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็เคลื่อนตัวมาทางด้านตะวันตกนะครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ตรงนี้โมเดลวันศุกร์ที่ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็พอวันเสาร์ที่ยี่สิบหกก็เคลื่อนตัวต่อเนื่องมาทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ตรงนี้มีเป็นโมเดลที่ค่อนข้างจะให้น้ำหนักนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่อนข้างจะให้น้ำหนักนะครับ แล้วก็พอช่วงวันเสาร์นะครับก็เคลื่อนตัว เป็นพายุระดับหนึ่งนะเป็น depression นะครับเป็น depression แล้วก็หลังจากนั้น ก็พอวันเสาร์ต่อเนื่องวันอาทิตย์ก็เคลื่อนตัวมาทางด้านตะวันตก ต่อนะครับ ตะวันตกต่อแล้วก็เข้ามาเฉียดเมืองดานังของประเทศเวียดนามนะครับในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ต่อเนื่องวันจันทร์นะครับ เขาเข้ามาใกล้สุดนะครับ แล้วก็เบี่ยงลงมานิดนึงเจออากาศเย็นเบี่ยงลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นดูทิศทางเขานะครับตรงนี้โมเดลวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับน่าจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยมากที่สุดประมาณวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานเกือบทั้งหมดนะครับ พอวันจันทร์เขาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้เขาวกกลับนะครับวกกลับขึ้นไปวกกลับลงมานิดนึงก่อนนะครับลงใต้มานิดนึงก่อน ลงใต้มานิดนึงก่อนแล้วก็หลังจากนั้น ก็ นี่นะครับเคลื่อนลงใต้มานิดนึงดูดีๆนะครับเคลื่อนลงใต้มานิดนึง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเขาก็ มีแนวโน้มที่จะ ผกหัวกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ คือกลับทิศนะครับกลับทิศไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะเกิดในส่วนของ ไปเจอมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนลงมาที่แผ่ลงมานะครับด้านบนนะครับด้านบนจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาจากทางด้านประเทศจีนนะมาไล่ให้พายุวกกลับนะครับ ก็หลังจากนั้นเขาก็เคลื่อนตัวกลับนะครับก็คือกลับแบบ กลับหลังหันเลยนะครับกลับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้เป็นโมเดลช่วงวันนี้นะครับก็คือในช่วงค่ำคืนวันที่ยี่สิบสองนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องมาเช็คโมเดลกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากวันสองวันนี้นะครับหลังจากที่ลงทะเลจีนใต้แล้วเนี่ยน่าจะเห็นชัดเจนนะครับแต่โมเดลของ อี ซี ดับเบิลยู เอฟ เนี่ย อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ก็คือให้กลับนะครับไม่ผกหัวกลับเพราะฉะนั้นอีสานนะครับอีสานเตรียมรับฝนชุดใหญ่นะครับยี่สิบหกเป็นต้นไปนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาดูของฝั่งญี่ปุ่นบ้างนะครับอันนี้ดูของญี่ปุ่นนะครับดูของญี่ปุ่น <coughs> ขออภัยนะครับของญี่ปุ่นนี่ เขาให้ถึงวันอาทิตย์นี้ก่อนนะครับตามการคาดการณ์ก็คือถึงวันอาทิตย์แต่ยังมีทิศทางตรงนะครับ ยัง ต้องต้องจับตาดูว่าพอช่วงลงทะเลจีนใต้แล้วทิศทางจะไปยังไงนะครับแต่ตอนนี้กรมอุตุนิยมทางด้าน อุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นให้ยังตรงมาอยู่นะครับยังไม่มีทิศทางพก วกกลับนะครับในช่วงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ยังมีทิศทางนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีทิศทางใกล้เคียงกันนะครับ มาดู ยู เค เอ็ม บ้างนะครับ ยู เค เอ็ม ก็เช่นเดียวกับของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับเข้ามาแตะแถวเมืองดานังของเวียดนามพอเจอมวลอากาศเย็นก็วกกลับนะครับ เจอมวลอากาศเย็นก็วกกลับเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่เจอเหมือนกันก็คือส่งผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือว่าอีสาน โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกนะครับมีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบ จากในส่วนของ รัศมีก็คือ ผลกระทบเขาเรียกว่าทางอ้อมนะครับก็คือไม่ใช่ผลกระทบทางตรงทางตรงก็คือพายุเคลื่อนผ่านเข้าโดยตรงนะครับแต่กรณีนี้ก็คือเป็นผลกระทบโดยอ้อมนะครับ นี่คือข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับอัปเดตในช่วงค่ำคืนวันนี้แต่ว่าเดี๋ยว มาดูในช่วงวันสองวันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ลงทะเลจีนใต้แล้วนะครับ ก็น่าจะเห็นผลชัดเจนว่าจะเคลื่อนตัวไปในด้านไหนมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับของตัวนี้น่าจะเป็นออสเตรเลียนะออสเตรเลียนี่ให้กลับเลยนะครับให้กลับตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือถ้าเป็นของ U บี โอ เอ็ม เอ นี่ก็คือไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับแต่ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่อนข้างจะให้น้ำหนักก็คือจะเป็นของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ก็ถ้าจากตรงนี้แน่นอนนะครับฝนยังไม่หมดนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นอ้อยหรือว่ามันสำปะหลัง ยังคงมีโอกาสที่จะมีความชื้นเข้ามาอีกรอบหนึ่งอยู่นะครับก็คือประมาณวันที่ยี่สิบหกเป็นต้นไปนะครับ จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนนะครับน่าจะ มีฝนอีกชุดหนึ่งนะครับที่ที่ตกลงมานะครับทำให้ในส่วนของ พี่น้องเกษตรกรที่จะเพาะปลูกก็อาจจะได้เพาะปลูกแล้วก็ ที่ไม่ชอบก็คือในส่วนของข้าวนะครับที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิตได้นะครับเป็นข้อมูลนะครับต้องย้ำว่าอัปเดตในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้ก็คือเดี๋ยวต้องไปดู หลังจากลงทะเลจีนใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ